ไม่รู้มันต้องดู ดูข้างใน ถอดให้หมด ให้หมด ถ้าคิดจะรักกันแล้วมันต้องดูที่หัวใจ ตี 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 ทัก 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 ตี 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 ทัก ตี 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 ทัก ตี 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 อาชา คุณมาเจอกับผม ใจมันตรงกันแบบเนี้ย คุณจะดีไม่ดี ผมก็ยังไม่แน่ใจ ผมจะดีไม่ดี คุณก็คงจะอยากรู้ เอาตัวจริงให้ดู โยนหน้ากากทิ้งไป ไหน ขอดูหน่อยเด หน้าตาอย่างนี้อยากดูเหลือเกิน หัวใจ เหลือเกินหัวใจ ไหน ขอดูได้ไหม ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะไม่รู้ เพราะไม่รู้เป็นยังไง ถอด ต้องถอด ต้องถอด แค่ดูข้างนอกไม่รู้ มันต้องดู ดูข้างใน ถอดให้หมด ให้หมด ถ้าคิดจะรักกันแล้ว มันต้องดูที่หัวใจ เด็ดกระจับ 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 ดึง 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 เด็ดกระจับ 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 ดึง เด็ด ดึง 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 เด็ดกระจับ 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 ดึง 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 เด็ดกระจับ เด็ดกระจับ ดึง เอ็ง เอ็ง ถอดออก ต้องถอดออก ต้องถอดออก แค่ดูข้างนอกไม่รู้ มันต้องดู ดูข้างใน ถอดให้หมด ให้หมด ถ้าคิดจะรักกันแล้ว มันต้องดูที่หัวใจ เจ้า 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 ถอด ต้องถอด ต้องถอด แค่ดูข้างนอกไม่รู้ มันต้องดู ดูข้างใน ถอดให้หมด ให้หมด ถ้าคิดจะรักกันแล้ว มันต้องดูที่หัวใจ ถอด ต้องถอด ต้องถอด แค่ดูข้างนอกไม่รู้ มันต้องดู ดูข้างใน ถอดให้หมด ให้หมด ถ้าคิดจะรักกันแล้ว มันต้องดูที่หัวใจ ที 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 ที